สวัสดีค่ะ ต้มยำทำครัวมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำ ผัดบวบใส่ไข่ใส่ไก่สับนะคะ หน้าตาของผัดบวบ ที่ทำเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ เราเข้าครัวกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการตั้งกระทะ ด้วยไฟ อ่อนนะคะ แล้วใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอกระทะร้อนเราก็ใส่ กระเทียมเลยค่ะ เป็นกระเทียมสับนะคะ จากนั้นเราก็ผัดกระเทียมให้หอมเลยค่ะ พอกระเทียมสุกเหลืองแล้วเราก็ใส่ไก่สับลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ผัดให้ทุกอย่างสุกนะคะ ผัดให้ไก่สุกเลยนะคะ ผัดวนไปค่ะ ผัดด้วยไฟกลางนะคะ พอไก่เริ่มสุกเราก็ตอกไข่ใส่เลยค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่นะคะ จากนั้นก็ทำการยีไข่ค่ะ จะใช้วิธีการยีไข่ในกระทะนะคะ เพื่อจะให้สีของไข่สวย เวลาสุกจะได้สีสวยๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตะล่อมออกนะคะ กระจายให้ทั่วกระทะ แล้วใส่ตัวบวบลงไปค่ะ วันนี้เราจะใช้บวบสองฝักนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ผัดให้ความร้อนทั่วถึงนะคะ ให้ตัวบวบของเราอ่อนนิ่มเลยนะคะ พอบวบนิ่มแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ เป็นผงปรุงรสไก่นะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วชิมรสค่ะ ตัดหวานด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ปิดไฟเตาค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้ต้นหอมสลดความร้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผัดบวบของเรา ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ผัดบวบของเราพร้อมตั้งโต๊ะแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ